สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆที่ด้วยนะครับอยู่กับผม WIN LIKE AOT นะครับวันนี้ผมจะมาใช้บัญชีของ WIN LIKE AOT นั่นแหละครับ ก็ ถ้าเกิดถามว่ามันอาจจะไม่จริงมึงใช้บัญชีของ WIN LIKE AOT จริงเหรอ blah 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 นะครับ เป็นไง XD ป่ะครับ หนูเหรอ แหมแสนแฮกนะมึงนี่มันเป็นนักแฮกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้แฮก ดูดิ เป็นไง สามารถแก้ไขช่องได้ด้วยนะ กูจะเอารูปมึง กูจะเปลี่ยน เฮ้ยอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนจริงดิ เอาชิบหายแล้วไง ถ้าเกิดกูเปลี่ยนช่องนี้ช่องหลักกูก็จะไม่ได้ช่องหลักกูก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ไหนคิดจริงอะ มึงเอาจริงดิ มึงเอาจริงๆดิ แน่นอน เปลี่ยนไม่ได้ นะฮะทุกคน ก็กูจะมาสอนตัดต่อแบบเอฟเฟกต์นะครับ ไม่ได้สอน ไม่ได้ใช้แม่แบบด้วยซ้ำนะ ตัดเองนะครับตัดเองแสนหล่อเท่นะครับ ก็ต่อให้ผมใช้แม่แบบยังไงก็ไม่มีใครตัดต่อแบบผมได้หาเพลงเฟดดี้มานะครับ เพลงยูอะไรสักอย่างนั่นเลยครับ ยูเมทูเมเรียสักอย่างนั่นเลยครับไม่จำไม่ได้ แล้วก็ค้างนะครับ ใช่มันต้องใช่แน่ๆมันค้างนะครับ เห็นไหม template ไม่มีเลยสักอันเดียว ก็ผมมันเป็นคนตัดต่อครับ เป็นไงเพลงเฟดดี้ เป็นไงเพลงเฟดดี้แน่นอน 100% แต่มันโดนลิขสิทธิ์นะครับขอบอกไว้แค่นี้แหละ
แกลองเอาไอติมเอา
แหวนเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหว
ติม
นโอ้โหรถโคตรเร็วเลยจังหวะนี้
ลองเอาไอติมให้ป้ากินดิ ป้าจะกินโม
ยังไม่กินอ่ะ นอนละเพราะมันอากาศ มันเย็นไอติมมันเย็น
ติมมันเย็นเหรอ
ประมาณกี่วิวะ
เดี๋ยวไว้กินตอนเขา
โอเคโอเค ทุกคนอาจจะเห็นบทส่งท้ายใช่ไหม อ่ะให้คุณกดไปที่บทส่งท้ายแล้วมันก็จะมีคำว่าลบให้คุณกดลบไปนะครับมันก็จะเหมือนกับ นั่นแหละ ก็ใช้บัญชีของ WIN LIKE AOT นะครับ1 วันนะฮะอัตราเฟรมกว่า 60เลย
ก็เอาขึ้นมาบนที่นอนเอาขึ้นมาไว้เฉย
ดูแล้วอ่ะ ผมจะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะ ไปที่ช่องหลักผมได้จริงหรือไม่นะครับ มันน่าจะได้จริงแหละมั้ง
ขยะขาย
ช่องหลักกู รอดูนะว่ามันจะมีวิดีโอมาไหม XD ครับ เพลงมันติดลิขสิทธิ์นั่นน่ะผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ มันติดลิขสิทธิ์ใช่มันติดลิขสิทธิ์ Shut up XD เขาก็ใช้แม่แบบเหมือนกูแหละแต่กูไม่อยากว่าเขาเพราะเขาโดนดูถูกโดยช่องช่องหนึ่งนะฮะ ก็ทูได้ทำคลิปไปแล้วนะว่าช่องโคตรตูดนะครับช่องเต้เต้ คือต่อให้คุณจะทำยังไงนะครับมันก็ไม่ยอมแบบ คือมันช่องบินไปแล้วอะ อย่างสะใจเลยเออ มาดูกัน ว่าช่องนี้กูใจได้เปล่า ลุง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 เลย
ฮัลโหล
ลงไปเลยนะทุกคน ถัดไป
ฮัลโหล
ตัดต่อโคตรเท่เอาปะล่ะ ตัดต่อ ตัด เอง ไม่ได้ใช้แม่แบบ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ในการใช้บัญชีของ WIN LIKE AOT นะครับของจริงนะครับก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย